ขอเจริญพรคุณโยม วันนี้มารับยาด้วยอาการอะไร
อาการโรคมะเร็ง
เป็นมะเร็ง
ค่ะ
มะเร็งชนิดไหน
มะเร็งไม่รู้ที่ไหนเขาออกมาเหมือนมันก้อนใหญ่ๆค่ะ
ที่ไหนอวัยวะ
หน้าท้องค่ะ
หน้าท้อง
ค่ะ
หมอวินิจฉัยว่ายังไง
ก็วินิจฉัยว่าก็เป็นมะเร็ง มีเชื้อมะเร็ง
แล้วแล้วหมอแจ้งไหมว่าเป็นระยะที่เท่าไหร่
ไม่ได้แจ้ง
ไม่ได้แจ้งเลย
ค่ะ
หมอใช้วิธี เจาะเลือดตรวจใช่ไหม
ผ่า
ผ่าเลย
ผ่าออกเลย
ผ่าออกเลย อันนี้เป็นตัวเองหรือว่าเป็นญาติ
พี่เป็นพี่สาวค่ะ
พี่สาวเนาะ
คนที่เป็นน่ะเป็นพี่สาวน้องสาว
เป็นพี่สาวของคุณโยมอีกทีหนึ่ง
ค่ะ คนที่คนที่ป่วยเป็นพี่สาวค่ะ
วันนี้พี่สาวมาด้วยไหม
ไม่ได้มา
ไม่ได้มา
ให้เอามาด้วยนะคะเดี๋ยวงวดหน้าเอามาด้วย
ถ้ามาได้พระอาจารย์ก็อยากจะสนทนาด้วยสอบถามอาการหน่อย
ค่ะ
เนาะจะดีจะได้จะได้
ค่ะ
เข้าใจว่าการทานยาของวัดภูพร้าวนี่ได้รับผลดียังไง
ตอนแรก หมอสรรพสิทธิ์บอกว่าเป็นก้อนเนื้ออยู่ไขสันหลัง แล้วทีนี้ไปถึงโรงพยาบาลจุฬา อยู่หน้าท้อง ก็เลยผ่าอยู่โรงพยาบาลจุฬา
โรงพยาบาลจุฬากรุงเทพ
ค่ะ อยู่ตึกเดียวกับองค์พานเลยค่ะที่นี้ ก้อนใหญ่มากค่ะ โทษนะคะ
อันนี้คือผ่าออกแล้วใช่ไหม
เอ๊ะเอ๊ะ ยังไม่ได้ผ่าไอ้ที่ชมพูนี่ชมพูนี้คือถุงหน้าท้องค่ะ
ถุงหน้าท้อง
ถ่ายออกตรงนั้นแล้วค่ะหน้าท้อง ก้อนสีชมพูอ่ะ
อ๋อ
ใช่ <laughs> ถ่ายออกหน้าท้อง
อ๋อ อ๋ออันนี้คือช่องขับถ่าย
ค่ะไอ้ก้อนนี้คือผ่าไอ้ไอ้ก้อนนี้ไอ้ก้อนนี้คือคือเหมือนมะเร็ง
ณปัจจุบันนี้ก็จะเป็นแบบนี้อยู่ ก็ตอนนี้คนไข้ก็คือ ถ่ายขับถ่ายที่หน้าท้องอยู่
ค่ะ ประมาณที่หน้าท้อง
ข้างข้างหน้าท้องมันมีถุงแล้วก็สายยางสั้น
คุณโยมนั่งได้นั่งนั่งคุยกับพระอาจารย์ได้นั่งสนทนาได้เป็นยังไงนะเล่า
สายยางสายยางก็คือไตข้างหลังสายไตด้วย
เล่าให้พระอาจารย์ฟังหน่อยเป็นยังไงนะอาการของคนไข้เป็นยังไงนะ
ที่ที่ที่ถามดูอยู่นี่บอกว่าดีขึ้นที่ที่ใช้ไปที่เมาชุดที่แล้วนี่นอนหลับดีกว่าเดิม
ใช้ยา ก็ตัวเบาขึ้นอยู่คนว่า
แล้ว
มาเอาวันที่สิบสิบเดือนเดือนนี้ค่ะ สิบ มิถุนา
สิบเดือนมิถุนา
ก็อาจารย์บอกว่ามาวันอีกสิบห้าวันถามอาการ
สิบห้าวันนะ ก็ก็เลยมาวันนี้
เล่าเล่าอาการคนไข้ให้พระอาจารย์ฟังเพิ่มเติมหน่อยว่าดีขึ้นเป็นยังไง บ้าง
นอนนอนได้กว่าเดิม
คืออาการปกติแล้วช่วยเหลือตัวเองไม่ได้ค่ะ
นอนหลับได้ไหม
ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลยลุกก็จับไม้ลุกขึ้น แค่นั้นลุกนั่งอย่างเดียว ลุกนั่งอย่างเดียวเดินเองไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ก่อนผ่าก็ได้อยู่ผ่าหน้าท้องออก ก้อนหน้าท้องออกเขาหมอบอกว่ามันตายข้างหนึ่ง มันไม่มีแรง ฝ่ายหนึ่งเลยค่ะข้างหนึ่งเลย
ซีกซีกหนึ่งมันจะไม่ค่อยมีแรง
ทั้งซีกหนึ่งเลยทั้งทั้งมือทั้งขาอะไรเงี้ย
อีกซีกหนึ่งพอมีแรง
พอมาถึงบ้านก็จับทำให้อย่างเงี้ยโยกโยกให้ออกกำลังกาย พอมาเอายาก็เขาบอกว่ามันตัวเบาขึ้นน้ำหนัก
คนคนไข้พูดออกมาเลยใช่ไหมว่าทานยาแล้ว
ค่ะก็พูดได้พูดได้
พูดได้คน
ค่ะ
ถ้าทานยาของวัดภูผาแล้วตัวเบาขึ้น
ค่ะ แค่นั้น
นอนนอนก็ดีกว่าเดิม
เออ
นอนนอนก็ดีกว่าเดิม
แค่ก็แค่สิบห้าวันเนาะเพิ่งจะมาเอาครั้งที่แล้ว
นอนก็ดีกว่าเดิมเนาะ
ค่ะ
ทานข้าวเองได้ไหม
ไม่ได้
ไม่สายยางครับ
ทางสายยาง
สายยาง
คือคนไข้ที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เลย
เข้าจมูก
ตอนนี้ยังนอนอยู่
ค่ะก็นอนอยู่บ้าน
แต่แต่พูดสื่อสารได้ว่า
ได้
รู้สึกเบาตัวขึ้น
ค่ะ
นอนหลับได้ดีขึ้น
สมองก็สั่งเองได้ทุกอย่าง
ความจำดีหมด
จำนี้ได้ทุกอย่างแค่ไม่มีแรง
ดีหมดเลย
จำได้ทุกอย่าง
ค่ะ
เป็นหลายๆปีก็ยังจำได้เลย
อ่ะเดี๋ยวพระอาจารย์จะ
ตอนที่ไปผ่าอยู่จุฬาน่ะหมอคุณหมอบอกว่าให้ทำใจคือประมาณว่า ไปแล้วอ่ะ กลับคืนมา
ตอนตอนที่ผ่าเสร็จ
<laughs> ตอนที่ผ่าเสร็จอ่ะตอนที่กำลังผ่า
วันหนึ่งกับคืนหนึ่งเนี่ยยังไม่ยังไม่นี่เลย
ตอนแรกผ่าวันที่ตอนเอาไปไปประมาณสองโมงสองโมงเช้าประมาณทุ่มหนึ่ง มาเข้ายายี่สิบสามมิลลิกรัมรับอยู่รับไม่ใช่เข้าเลือด ยี่สิบสามมิลลิกรัมรับอยู่ ผ่ายังไม่เสร็จเขาไปผ่าอีกรอบไม่รับไม่รับเลือด สงสัยคอยฟื้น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 มา หัวใจฟื้นคืนมา ก็เลยมันเสียข้างหนึ่ง มันไม่มีแรง
งั้นเดี๋ยววันนี้พระอาจารย์จะจ่ายยา ยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งให้ คนไข้ที่เป็นพี่สาวเนาะ
ค่ะ
ได้ทานต่อเนื่องก็คือเวทนิลขันธ์เนาะ คือยาตำรับนี้ เนาะ ให้คนไข้ทานต่อเนื่องนะคนไข้ ทานเป็นแคปซูลได้ไหมหรือว่า
ก็ได้เมื่อก่อนก็ลงทางสายยาง
ไม่
สายยางลงทางสายยาง
มันก็ละลายน้ำ
ละ
ต้อง
ละลายน้ำก็ลง
ลายน้ำ
ต้องปอกออกจากแคปซูล
ไปทางสายยาง
อ๋อต้องต้องถอดแคปซูลออกเนาะ
ทางพอแค่ส่วนออก
ไม่ บ่นว่าปวดบ่นว่าอะไรไหมนอนทับ
นอนเขาบอกว่าเขาตัวมันร้อนอ่ะข้างนอกอ่ะแต่ว่าจับดูมันก็เย็นแต่ว่ามันเหมือนมันร้อนข้างนอกอ่ะ
ตัวเองอยู่ อืม
เขาบอกว่าเอาเข้าคุณหมอเอาไฟช็อตบ่อยหรือเปล่าเขาก็คิดไปเองเขาแหละ เออ
เพราะว่าเพราะว่าถ้า
เหมือนมันร้อนตัว
คนไข้เนาะพูดถึงสภาพคนไข้ติดเตียงเนาะไม่ได้
ค่ะ
ขยับตัวไม่ได้ซ้ายพลิกซ้ายพลิกขวาเนาะ
ได้ทุกอย่างไม่มีไม่มีแผลกดทับ
ไม่มีแผลกดทับ
คือทำเองอะไรได้ทุกอย่าง
อ๋อไม่บ่นปวด
แค่ลุกแค่ลุกนั่งอย่างเดียวไม่ได้นอนแบบว่านอนได้นอนทุกวันทั้งคืนไง
อ๋อ งั้นพระอาจารย์จ่ายยาให้ประมาณสักสิบห้าวันแล้วขอติดตาม
ห้าวันอีกแล้วเหรอ
ติดตามอาการ เนาะอีกครั้งหนึ่งความชัดเจน ในการทำวิจัยการใช้กัญชาทางการแพทย์ในเชิงประจักษ์ ก็ต้อง เก็บข้อมูลแบบนี้เพื่อให้ทางราชการเขาได้ดู
เดี๋ยวงวดหน้าจะเอาคนไข้มาให้ดู ถ้าคนไข้เขาเขาก็ใจเขาก็ดีอยู่ใจก็สู้แต่ว่าร่างกายมัน
ดีดีมากเลยถ้า
มันนั่งรถไกลนะก็เลยยังยังไม่เอามาให้แข็งแรงก่อนแล้วกัน
ก็ให้เขาแข็งแรงก่อนให้คนไข้แข็งแรงก่อนแล้วค่อยพามาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอเจริญพรขอบคุณ
ค่ะ
ที่ได้แชร์ประสบการณ์ดีๆเรื่อง การทานยาน้ำมันกัญชาทางการแพทย์ของวัดภูพร้าวให้พระอาจารย์ได้รับทราบนะบันทึกเป็นทางการแพทย์
ถ้าอย่างนั้นจะไม่พอไปเลยเนาะ
งั้นก็ เมื่อยาใกล้หมดแล้วก็กลับมาพบพระอาจารย์อีกครั้งหนึ่งเนาะ
ค่ะ
ขอให้คุณโยมทั้งสองมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
เดี๋ยวงวดหน้าถ้าใจถ้าถ้าคนป่วยถ้าคนป่วยไว้ก็เดี๋ยวจะพามาให้ดู
เจริญพร
ค่ะ
เนาะสาธุ